รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ถึงเวลามาเที่ยวสตูลกันต่อ ครั้งที่แล้วคุณนายยังพาน้องซาร่าเที่ยวชมความสวยงามของสถาปัตยกรรม ในถนนสายวัฒนธรรมยังไม่หมดเลยนะครับ วันนี้ก็เลยต้องพาน้องซาร่ามาเก็บให้ครบอย่าให้ขาด ไม่งั้นจะถือว่ามาไม่ถึงสตูลนะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าจวนผู้ว่าของเมืองสตูลแล้วนะคะกับคุณนายสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือ
สวัสดีค่ะ
คุณนายโนสมาหลีเสนค่ะภริยาผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสต
คู่ะ
ลแม่เสียดายเมื่อคืนไม่ได้นอนที่จวน
ใช่ วันหลังมาได้ค่ะ
วันหลังมาได้เหรอคะห้องไม่เต็มเหรอคะ
ค่ะ ไม่เต็มค่ะ เดี๋ยวพี่ยกห้องพี่ให้เลย
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ยกเฉพาะห้องนะ
เอายกเฉพาะห้องนะคะแหมไม่ยกลูกชายให้เงี้ยอ๋อไม่ได้นะคะโอเค
ค่ะ <laughs> ไม่ได้ค่ะ <laughs>
วันนี้คุณนายจะพาซาร่าไปไหนคะ
ค่ะ ตอนนี้จะเข้าเมืองบ้าง
ค่ะได้เลยค่ะวันเราจะไปกันยังไงดีคะวันนี้
ได้ค่ะ วันนี้พี่มีราชรถมาเกยนะคะ แต่เป็นราชรถรางค่ะ
อาราชรถราง
ใช่ค่ะพร้อมไปยังคะ
พร้อมค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ และนี่นะคะเราก็ออกจากจวนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลแล้วนะคะมานั่งรถรางเที่ยวชมเมืองสตูลกันแล้ววันนี้เราก็มีมัคคุเทศก์นำทางให้ด้วยสวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ดีค่ะ สลิตานาคบรรพตค่ะ
สาริตานะคะเดี๋ยววันนี้
หรือว่าน้องฝ้าย
พูดคุยได้เลยว่าเฮ้ยในตัวเมืองสตูลมีอะไรที่น่าสนใจในแต่ละที่ตามจุดได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะบริเวณด้านหน้านะคะ ตรงนี้ค่ะขวามือใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือมัสยิดกลางเลยสวยมาก
เป็นมัสยิดกลางใช่ค่ะ ก็ด้านบนนะคะ เราจะเป็นโดมนะคะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายดอกบัวตูมนะคะ จุดแลนด์มาร์กอีกหนึ่งจุดก็คือเป็นเสามังกรนะคะ ซึ่งมีมังกรทั้งหมด 5 ตัวก็เป็นตามธาตุดินน้ำลมไฟไม้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดสตูล
ถึงแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ฝ้ายวันนี้สนุกสนานมากเลยเพลิดเพลินค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ ไว้มาเที่ยวอีกนะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในพิพิธภัณฑ์กันต่อนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสตูล หรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือคฤหาสน์กูเดน เดี๋ยวเรื่องราวของความเป็นมาของจังหวัดสตูลนะคะวิถีชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องนะคะซึ่งเป็น
เจ้าหน้าที่ที่นี่
เจ้าหน้าที่ของที่นี่นะคะ ได้บรรยายให้พวกเราได้ทราบกัน
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อบีค่ะ หรือว่าชื่อณัฐการพิภูสนการนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวรบกวนคุณบีแนะนำและพาเราเดินทัวร์ชมพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ อาคารนี้นะคะก่อตั้งในปี 2445 นะคะ หรือเมื่อประมาณ 120 ปีมาแล้วนะคะ ได้มีการทำเป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยเมื่อ 20 ปีมาแล้วนะคะ อาคารนี้ก็จะเรียกว่าเป็นอาคารที่มีความเก่าแก่นะคะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องของท่านพญาภูมินาถภักดีนะคะหรือกูเดนบินกูแมะนะคะซึ่งท่านเนี่ยเป็นเจ้าเมืองของที่นี่นะคะท่านเป็นคนที่มีการเรียกว่าแบ่งสัดส่วนของ การปกครองเมืองนะคะแล้วก็มีการสร้างถนนต่อจากอำเภอไปแต่ละอำเภอนะคะเรียกว่า เป็นนักพัฒนาของจังหวัดสตูลนะคะชื่อของท่านเนี่ยเรียกว่าเล่นๆสั้นๆก็คือท่านกูเดนนะคะอันเป็นชื่อที่มาของคฤหาสน์กูเดนค่ะ
นอกจากจะพูดเรื่องของการแต่งกายความเป็นอยู่แล้วอาหารก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นมาสตูลแล้วเนี่ยน้องซาร่าจะต้องได้ทานอาหารพื้นเมืองของสตูลหนึ่งในจำนวนนั้นเมนูที่พี่กำลังจะทำให้น้องซาร่าได้ทานกัน
หนูรอมากๆเลยขอชื่อเมนูอีกสักครั้งค่ะ
นอติลอยผัดน้ำดำจริงๆแล้วก็คือหมึกนั่นเอง เป็นหมึกผัดน้ำดำจะอร่อยยังไงต้องไปชิมกันแล้วเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู
ได้แต่เราต้องไปจ่ายตลาดกันก่อน
ถูกต้องค่ะต้องไปหาวัตถุดิบก่อนนะคะงั้นก็ต้องขอบคุณน้องวิทยากรวันนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะคุณบีสวัสดีค่ะไปค่ะคุณนาย
เรียกได้ว่ามาถึงสตูลก็ต้องเข้าถึงความเป็นสตูลกันให้สุดจะได้ไปบอกต่อว่าจังหวัดสตูลและคุณนายน่ารักขนาดไหนแล้วช่วงหน้าครับพ่อค้าแม่ขายเตรียมตัวกันให้ดีเพราะน้องซาร่าพร้อมไปบุกตลาดกันอีกแล้ว ถึงเวลามาจ่ายตลาดที่สตูลกันต่อเห็นว่าบรรยากาศตลาดครึกครื้นแบบนี้มีอะไรอร่อยๆได้ลองชิมกันบ้างเนี่ยเอ้าไปชิมกันให้ร่อยเลยครับน้องสาว
คุณนายคะแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ตลาดหนึ่งแล้วค่ะซึ่งตลาดนี้ชื่อตลาดว่า
เป็นตลาดสดดุสนค่ะ
ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเพราะตอนนี้ในตลาดคึกคักมากๆเลย
เป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควร
เปิดปิดกี่โมงคะ
5 โมงถึงทุ่มครึ่งแต่ว่าจะมีเฉพาะวันศุกร์นะคะซึ่งจะมีของที่หลากหลายมากเลยนะคะ
เหมาะกับการไปทำอาหารของเราในวันนี้มากๆเลย
ค่ะเมนูของเราคือนอติลอยผัดน้ำดำ
นอติลอยผัดน้ำดำนะคะและคุณนายพาซาร่ามาที่ตลาดนี้ไปซื้อวัตถุดิบกันสนุกสนานแน่นอนเราไปทำให้ตลาดแตกกันเลยดีกว่าคุณนาย
ค่ะไปกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะซาร่ากับคุณนายก็มาอยู่ที่ร้านโรตีนาอีสค่ะน่าทานมากๆเลย
ค่ะ
เพราะว่านี่เพิ่งราดนมไปสดๆร้อน
ใช่ค่ะ ค่ะเป็นร้านโรตีที่อร่อยที่สุด
ๆค่ะ
นะโดยเฉพาะในตลาดแห่งนี้ค่ะแล้วพี่ก็เลยแอบถามดูว่าเอ๊ะเคล็ดลับความอร่อยของโรตีร้านนี้เนี่ย
ค่ะ
คืออะไรก็ทราบมาว่าส่วนประกอบสำคัญอย่างหนึ่งก็คือน้ำมัน
นี
ใช่ไหมคะสำหรับโรตีร้านนี้นอกจากอร่อยแล้วนะคะเขายังใช้น้ำมันที่มีคุณภาพอย่างน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นนี้ด้วยค่ะ
่ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเป็นน้ำมันที่ผ่านการกลั่นด้วยเทคโนโลยีนาโนนะคะแล้วก็น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นนี้ยังเป็นน้ำมันที่มีโอเมก้า3 6 9ค่ะเป็นกรดไขมันที่จำเป็นที่ดีต่อร่างกาย
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็เป็นไขมันดีอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะตอนนี้ใช้ง่ายมากเลยเพราะว่ามาด้วยรูปแบบขวดโฉมใหม่
อา ค่ะ
ฝาห่วงดึงง่ายไม่ขาดนะคะแล้วก็ขวดก็กระชับจับถนัดมือมากเลยค่ะ
อ๋อ แหมพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะอยากลองชิมเลยค่ะว่าโรตีเนี่ยจะรสชาติอร่อยขนาดไหนงั้นขออนุญาตชิมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อืมชิมเลยค่ะ
อร่อยกระชับจับถนัดลิ้นมาก
<laughs> แต่วันนี้เนี่ยเรามาตลาดเพื่อจะไปซื้อวัตถุดิบเพราะว่าพี่จะทำอาหารให้น้องซาร่าได้ชิมหนึ่งเมนู
ค่ะ โอ้ สุดยอดมากๆเลยนะคะต้องรอติดตามนะคะว่าเมนูเนี้ยจะสุดขนาดไหน่ขอกินโรตีต่อนะจ๊ะ
ใช จ้ะ
โอ้โห
เห็นไหม
ห่อหมกเนื้อใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะข้าวหมกเนื้อค่ะ
ไม่เคยไม่ได้เห็นมานานมากเลย
ข้าวหมกเนื้อเหมือนที่พี่บอกตลาดที่นี่เนี่ยจะมีอาหารที่หลากหลายมากเลย
โอ้โห ค่ะ อุ๊ยอันนี้อะไรอะคะ
อันนี้เป็นไก่กอและ
ค่ะไก่กอและ
นะ
อุ๊ยน่า
ค่ะ
คะไก่กอและ
กินน่าสนใจมากอันนี้คือส่วนไหนอะคะ
ใช่ สนใจไหมคะ
อันนั้นตูดมันค่ะเอาหน้าอกไหม
อุ๊ยตูด
อาตูนเหรอคะ
คุณแม่ชู
แบบนี้ค่ะ
โอเค
คุณแม่เอาตูดให้หนูเลยอะ
หน้าอก
อันนี้หน้าอก
อันนี้ไหมคะหน้าอกค่ะ
อันนี้หน้าอกใช่
เอาค่ะลองดูคำว่ากอแลนี่มาจากไหนนะคะ
คำว่ากอและนี่หมายถึงพลิกไปพลิกมา
อาพลิกไปพลิกมานะคะเผ็ดไปเผ็ดมานะ
ค่ะกอและใช่ ใช่ค่ะ
อร่อยค่ะ
เผ็ดไหมไม่เผ็ดเนาะนิดหน่อยนิดหน่อย
เผ็ดนิดๆเผ็ดนิดๆค่ะแบบอมเผ็ดนิดๆแต่ว่า เน้นหวาน
อืมใช่จะออกหวานเนี่ย
ออกหวานนะคะอร่อยอร่อยอร่อยมากค่ะ
มันจะออกหวานหน่อยใช่ใช่ค่ะ
ฝากร้านหน่อยถ้าเกิดว่าใครอยากมาซื้อไก่กอและแบบนี้ได้ที่ไหนคะ
ที่เปิดท้ายดุสนค่ะ
ขายยังไงคะ
ตามปกติขายยังไงไหม
อันนี้15ค่ะอันนี้40อันใหญ่แล้วก็ 20 บาทแล้วก็25ค่ะ
40 แต่ว่าหน้าอกนี่ใหญ่สุดก็คือ 40 นะ
ค่ะ 40
อันนี้หน้าอก40
อืม
ของหนู32เองแม่
ใช่
ขอบคุณมากนะค
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ะ
ะน้องซาร่าคะ
ค่ะ
นอกจากจะมีลักษณะของอาหารคาวที่อร่อยแล้ว
ค่ะ
ข้างๆค่ะมีขนมพื้นบ้าน
อืม
รอให้เราชิมอยู่ด้วย
ไปสิคะโอ้โห
ไปชิมเลยค่ะ
ตรงนี้ก็คือมาโซนขนมอันนี้คือน่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่เรียกว่าอะไรคะ
ขนมเนรำค่ะ
เนรำเหรอคะ
ขนมแนหรำ
จ้าได้ทุก
แล้วมันทำมาจากอะไรอะคะอุ้ย
แป้งข้าวเจ้ากับน้ำตาลอ้อย
โอ
สองอย่างเท่านั้น
้ แบบ
ใช
เองค่ะ
ขอไปดูตรงนั้นได้ไหม
่
ได้ค่ะได้ค่ะ
คะว่าทำยังไงโอ้ยแล้วนี่คือปั๊มเอาใช่ไหมคะ
ลองอ๋อใช่
ค่ะ
อันนี้คือเป็นมาตรฐานของเขาเลยว่าขนมในหรำต้องเป็นอย่างนี้
ๆเป็นพิมพ์ ค่ะแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่เราจะเห็นชิ้นใหญ่เนาะ
ค่ะ
แต่นี่พี่เพิ่งเห็นจะเป็นชิ้นเล็กน่ารักดี
ค่ะ อ๋อเป็นชิ้น
ค่ะจะเป็น
เนาะทาน
เล็ก
ชิ้น
ง่ายดีใช
เห็นแบบนี้แล้วอยากลองชิมเลยค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
่ ลองชิมหน่อยไหม
ไปชิมหน่อยชิมหน่อย
จะหวานไม่เค็มจะไม่หวาน
อร่อยมาก ยิ่งกินแบบร้อนๆนี่คืออร่อยมาก คือ
กินกับกาแฟ
กาแฟ
มันนุ่มๆเหนียวๆข้างในและออกหวานนิดๆ
จะอร่อยมากค่ะ
ไม่ใช่แบบหวานเจี๊ยบอะแต่ว่าหวานติดลิ้นเบาๆเอ้ย
ใช่ใช่
เหมือนรักแรกพบประมาณนั้น
โอ้เหมือนรักแรกพบ
เหมือนรักแรกพบ หวานแบบรักแรกพบต้องขนม
แนรำ
เนรำจ้า อีกหนึ่งร้านของหวานที่คุณนายพาซาร่าแวะมานะคะ ก็คือร้าน
ข้าวหลามในกะลา
มีอะไรบ้างคะแนะนำหน่อยได้ไหม
มีมะพร้าวอ่อนกับถั่วดำข้างในค่ะ
อ๋อคือไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ค่ะ ขนาดมันจะไม่เท่ากัน
ชิมได้ไหมจ๊ะชิมได้ไหมจ๊ะงั้นชิมขนาดเล็กก่อนแล้วกันนะคะคุณนายเนาะ
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
ขออนุญาตโชว์กล้องนะให้กล้องเห็นไหมฮะเห็นไหมเห็นไหมคะเห็นปะ
เห็น
อ้าวไม่กินนะคะอ้าวเลยกินหน่อย โอ้โฟกัสไม่ได้ เดี๋ยวให้อีกคนนึงมาอธิบายหนูขออนุญาตเปลี่ยนช้อนได้ไหมคะน้องเจฟฟรีย์จ๋าเรามาชิมหน่อยไหมจ๊ะมาอธิบายรสชาติหน่อยแบบพี่แบบกินหวานเยอะมากตอนนี้ลิ้นเปี้ยเลี่ยไปหมดแล้ว
เอาแขกรับเชิญมาช่วยชิม
ขออนุญาตแขกรับเชิญนะคะต้อนรับนะคะลูกชายของคุณนายค่ะน้องเจฟฟรีย์โสดโปรดจีบจ้ะโสดโปรดจีบโอ้ตบมือใหญ่เลยแหมเจอลูกชายมาตบมือน้องชิมหน่อยนะคะขออนุญาตนะคะ
ถอดแมสก่อนก็ได้ลูก อ่า อุ้ยป้อนให้ด้วยอืม
เป็นไงคะรสชาติ นี่
อ่า
อร่อยหวานมันนะคะ
อร่อยยังไงหวานมันใช่
เหมือนกับข้าวเหนียวสังขยานิดๆหอมกะทิด้วยหอมมะพร้าวนะ
ใช่หอมกะทิหอมมะพร้าว
แล้วก็มีถั่วดำด้วยนะคะ
ค่ะ
ใครที่อยากลองมาชิมนี่เลยข้าวหลามในกะลาบายน้องชามิน
น้องชามีขอให้มาอยู่ข้างๆนะคะเพื่อความปลอดภัยลูกค่ะห่างๆพี่ซาร่านิดนึง
ขออยู่ข้างๆหน่อยนะคะ ค่ะ
เพราะว่ากำลังจะพาน้องซาร่าไปซื้อวัตถุดิบหลัก
ค่ะ
ที่เราจะทำเมนูนอติลอยผัดน้ำดำงั้นเราไปกันเลยเนาะ
ไปกันเลยค่ะ
โอเค ไป
แล้ววัตถุดิบหลักที่เราจะใช้ในวันนี้คือ
ใช่ก็อยู่ที่นี่แล้วนะคะก็คือหมึกนั่นเองนะคะซึ่งถ้าเป็นเมนูดึกดำบรรพ์ก็จะเรียกหมึกเนี่ยว่าเป็นนอติลอยอันนี้ขายยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ
กิโล180ค่ะ
กิโล180นะคะขอเหมาเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้เราก็ได้ปลาหมึกมาแล้วเพื่อที่เราจะไปทำเมนูที่ชื่อว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ นอติลอยผัดน้ำดำ
ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยค่ะคุณนายอ่ยากกินมากเลย
ใช ค่ะไปเลย
พี่แจ็คไรเดอร์ขอรอเมนูวันนี้ด้วยคนนะจ๊ะ วันนี้คุณนายเขาจะโชว์ฝีมือทำเมนูแบบพื้นบ้านโบราณ ให้พวกเราได้ทานกันด้วยโอ้ยปากใต้บ้านเราเนี่ย ของเดเขาเพียบจริงๆแล้วนะครับคุณผู้ชม มาเข้าครัวทำเมนูชื่อแปลกแบบท้องถิ่นของสตูลกันต่อนะครับและถ้าใครอยากรู้จักและเห็นหน้าตาเมนูในวันนี้เหมือนพี่แจ็คอะไรได้แล้วก็พวกเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ถึงเวลาทำอาหารกันแล้วค่ะ และเมนูในวันนี้ที่คุณนายนำมาเสนอคือ
นอติลอยผัดน้ำดำค่ะคำว่านอติลอยเนี่ยเป็นชื่อของปลาหมึกโบราณค่ะ
และจะมาเป็นเมนูของเราในวันนี้นะคะวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะเราโขลกเข้าด้วยกันก็คือรากผักชีแล้วก็พริกไทยดำ
พริกไทยกระเทียม
กระเทียมแต่เราจะเพิ่มขมิ้นเข้าไปค่ะขมิ้นกับหอมแดงหอมแดงเล็กนะคะเพียงเล็กน้อยเพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้น
ค่ะ อ๋อโอเค
เราก็จะคลุกกับปลาหมึกค่ะ
อ๋อเอามาคลุกกันเลย
นะคะนำมาคลุกกับปลาหมึกนะคะ
ต่อไปใส่
เราก็จะลงผัดเลยค่ะ
ลงผัดเลยนะคะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยปรุงรสเคล็ดลับของความอร่อยของพี่นะคะ
ค่ะ
ก็คืออยู่ที่น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นนะคะเป็นน้ำมันที่พี่เลือกใช้เป็นน้ำมันที่ไม่มีการเติมวัตถุกันหืนแล้วก็ยังรักษาคุณภาพนะคะโดยการเติมไนโตรเจนที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญยังมีไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายซึ่งอยู่ในอาหารหลัก5หมู่ที่ช่วยให้ร่างกายของเราอบอุ่นอีกด้วยค่ะอีกอย่างนะคะน้องซาร่าที่พี่ชอบก็คือเขามีขวดใหม่ค่ะมาพร้อมกับฝาแบบพิเศษทำให้เวลาเราเทน้ำมันลงกระทะเนี่ยรินเป็นสายไม่ไหลเลอะขวดนะคะเทก็สะดวกด้วยไม่ไหลเลอะมือนะคะจับก็ถนัดมือด้วยค่ะ
ค่ะ มาก นี่นะคะ
อันนี้คือสิ่งที่เราหมักไว้แล้วเมื่อสักครู่นี้กับเครื่องนะคะตอนนี้เราจะลงกระทะแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเริ่มปรุงรสนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าน้ำหมึกของ
โอ้ยหอม นอติลอย
นอติลอยเนี่ยจะออกมาหรือไม่นะคะ
อ๋อนี่คือ keyword น้ำหมึกก็คือน้ำดำน้ำดำของปลาหมึกจะไหลออกมานี่เอง
ค่ะใส่น้ำตาลเมื่อกี้ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะเพราะว่าตามติมันก็เราปรุงไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เกลือนิดเดียว
เห็นนะคะคุณผู้ชมน้ำดำมันออกฟูนี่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 ออกมาแล้ว
เริ่มออกแล้ว ให้มีรสเผ็ดนิดหน่อยนอกเหนือจากพริกไทยดำนะคะ
นะคะ ตอนนี้นะคะหน้าตาน่าทานมากๆเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะไป
ได้เลยค่ะ
อร่อยค่ะอร่อยรสชาติปลาหมึกเนี่ยสดมากกรอบนอกแล้วก็นุ่มในเคี้ยวง่ายนะคะแล้วพอเคี้ยวเข้าไปปุ๊บจะรู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบซอสหนึบๆเหมือนตัวน้ำดำในปลาหมึกอยู่ข้างในแล้วกินปุ๊บผัดกับเครื่องสามเกลอที่เพิ่มขมิ้นเข้าไปด้วยเลยหอมขมิ้นเข้ามาอีกนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มื้อนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดสตูลนะคะทรัพยากรทางทะเลแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับที่จวนผู้ว่าสตูลเองนะคะเราก็มีความสุขกับการที่ได้อยู่กับธรรมชาติแล้วก็มีสวนเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ที่เราปลูกผักไว้นะคะสนองนโยบายของทางสมาคมแม่บ้านมหาดไทยด้วย อันนี้คือหนึ่งในเมนูทะเลของจังหวัดสตูล
ค่ะ
เป็นเมนูโบราณดึกดำบรรพ์แต่ยังมีเมนูทะเลอีกเมนูหนึ่งที่ไม่อยากให้น้องซาร่าพลาดเลย ก็คือกั้งค่ะ
กั้งเหรอคะ
ซึ่งหาไม่ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีทุกฤดูกาลด้วยค่ะ
จริงเหรอคะแล้วหนูจะอยู่ทันมีช่วงฤดูกาลนั้นไหมคะ
ก็อยู่ต่อได้เลยค่ะ อยู่ต่อได้เลยนะคะ
โอเคทีมงานงั้นขออยู่ต่ออีกสักวันหนึ่งแล้วกันนะคะอย่างนี้ต้องอย่าพลาดนะคะสัปดาห์หน้าเราจะมาเจอกันกับเมนูกั้งและซาจะอยู่ต่ออย่างแน่นอนกันที่สตูลค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณนายโนสมาหลีเสนค่ะภริยาผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสตูลค่ะขอบคุณมากนะคะวันนี้ค่ะเรามี
ค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
กระเช้าน้ำมันมามอบให้กับคุณนายด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะเป็นกระเช้าน้ำมัน
ขอบคุณค่ะ
จากน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดซึ่งในตะกร้านี้นะคะจะประกอบไปด้วยน้ำมันคาโนล่าน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันน้ำมันข้าวโพดและน้ำมันถั่วเหลืองมอบให้คุณนายด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ถูกใจพี่มากเลย เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่ใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ได้เลยค่ะขอบคุณคุณนายมากนะคะอย่าลืมค่ะร่วมกิจกรรมสนุกตอบคำถามท้ายรายการกันได้นะคะเข้าไปตอบได้เลยค่ะในช่องของ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
YouTube Channel IAIMTV HD นะคะรีบเข้าไป Subscribe กันรอไว้เลยค่ะตอบกันเข้ามาเยอะๆนะคะว่าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสตูลมีอีกชื่อว่าอะไรและแน่นอนที่สุดใครตอบถูกเรามีของรางวัลให้ค่ะ
ผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วก็คือ
สำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดที่พักสวยๆแบบนี้ขอขอบคุณ The Perfect Room สตูลและที่ขาดไม่ได้ค่ะสายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการคุณนายจ่ายตลาดแล้วนะคะติดตามกันได้ค่ะครั้งหน้าซาจะต้องไปจับกั้งตัวเป็นๆให้ได้จะน่าสนใจขนาดไหนทุกวันอาทิตย์เจอกันนะคะเวลา บ่ายโมง40 ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ค่ะ
Amarin Tiwi.